การค่าสัมบูรณ์ในแบบที่สองก็คือแบบนี้มันจะติดตัวแปรนะทั้งข้างในแล้วก็ข้างนอกตัวนี้ครูแทนด้วยสามเหลี่ยมกับสี่เหลี่ยมนะก็จะมีสี่แบบเหมือนกับแบบที่หนึ่งเลยใช่ไหมเนาะนะอ่ะถ้าเป็นแบบแรกจะได้ว่าอะไร เราก็ไปเอาทฤษฎีบท f x น้อยกว่า a มาจะได้ว่าอะไร ลบ a ก็คือลบสี่เหลี่ยมใช่ไหม น้อยกว่า x ก็คือสามเหลี่ยมน้อยกว่า a ก็คือ สี่เหลี่ยมแบบนี้ถูกไหมถ้าตัวนี้เปลี่ยนจากน้อยเป็นน้อยกว่าเท่ากับสิ่งที่ต่างกันคือเพิ่มอะไรปะ เพิ่มเท่ากับลงไปแบบนี้ นะเพิ่มเท่ากับลงไปแบบนี้ อ่ะต่อไปถ้าเป็น f สามเหลี่ยมมากกว่าสี่เหลี่ยมจะได้ว่าอะไร
อืม มากกว่าสามเหลี่ยม
อันนี้มากกว่าเอ้ยโทษทีเขียนผิด
สามเหลี่ยม
สามเหลี่ยมมากกว่าอะไรเนาะ
สี่เหลี่ยมมากกว่า
มากกว่าเหมือน x มากกว่า a ใช่ป่ะหรืออะไร
หรือสามเหลี่ยม
x ก็คือสามเหลี่ยมน้อยกว่าลบ a
กว่าเอ
ถ้าตัวนี้มีเท่ากับก็ใส่เครื่องหมายอะไรเพิ่ม
ครับเป็น
เออใส่เท่ากับเพิ่มลงไป มีเท่ากับให้เติมเท่ากับเพิ่มลงไปแบบนี้ทีนี้ไอ้ที่ต้องระวังคือสองตัวบนอ่าหนูเขียนเพิ่มนิดนึงตรงนี้เธอต้องไป แยกคิดคือลบสี่เหลี่ยมน้อยกว่าสามเหลี่ยม และอะไรเนาะ สามเหลี่ยมน้อยกว่าสี่เหลี่ยม โอเคป่ะไปกระจายตรงนี้ต่อเพราะว่ามันเป็นตัวแปรหมดเลยเนี่ย ถ้าตรงนี้มีเท่ากับเราก็ใส่เท่ากับเติมลงไปแบบนี้ เติมเครื่องหมายเท่ากับลงไปด้วย โอเคไหมอ่ะเดี๋ยวลองดูโจทย์ประถมเนาะโจทย์ประถม โจทย์ประถมข้อที่หนึ่ง เดี๋ยวครูทำให้ดูดีกว่า จะได้ไม่ซ้ำนะ อ่ะตัวอย่าง f สอง x บวกหนึ่ง มากกว่า x ลบหนึ่งทำไง อ่ะเอาข้อไหนมาใช้สมมติครูเขียนตัวนี้เป็นข้อหนึ่งข้อสอง ข้อสามข้อสี่อันนี้หนูดึงข้อไหนมาใช้
ข้อสาม
เออข้อสามก็จะได้ว่า นี่นะข้อสามคือแบบนี้ สอง x บวกหนึ่งคือสามเหลี่ยมมากกว่า x ลบหนึ่งคือสี่เหลี่ยม ใช่ปะเสร็จแล้วตัวนี้เชื่อมด้วยคำว่า หรือ หรือสามเหลี่ยมก็คือ สอง x บวกหนึ่งน้อยกว่าลบสี่เหลี่ยมก็คือลบของอะไรเนาะ ลบของ x ลบหนึ่ง ซึ่งตัวนี้กระจายได้ละลบ x บวกหนึ่ง อืมเนี่ยตรงนี้เธอทำด้านขวาก่อนก็ได้นะตรงนี้ย้ายลบ x มาใช่ไหม สอง x บวก x เป็นกี่ x สาม x ตัวนี้หนึ่งลบหนึ่งหมดไหมเนาะ
หมด
เหลือศูนย์เอาสามไปหารศูนย์ก็ได้ละ
ศูนย์
ศูนย์ส่วนสามก็คือศูนย์ ก็คือศูนย์ นะอันนี้ก็คือช่วงที่อยู่ทางด้านขวาอ่ะต่อไปอีกอันนึงคือตัวนี้อย่าลืมหนูหรือก็คือเอามาทำไม
ยูเนียน
ยูเนียน ตัวนี้ย้ายบวก x มาลบเหลืออะไร สอง x ย้าย x มาลบเหลือ x เดียว
เดียว
บวกสอง
ตัวนี้ก็ กลายเป็นลบสองทันไหม
ทันครับ
กลายเป็นลบสองทีนี้เธอต้องเอาสองอันนี้มายูเนียน อ่ะเดี๋ยวครูเขียนเป็นช่วงสีส้มตรงนี้ อ่ะเขียนเป็นช่วงสีส้มตรงนี้เธอดูว่ามีเลขอะไรบ้างที่เราต้องพิจารณา
ลบ
ลบสอง
สอง
กับศูนย์
ศูนย์
มากกว่าลบสองคือตรงไหน
มากกว่าเปิด
เปิด ไปทางขวา น้อยกว่าศูนย์คือตรงไหน เปิดศูนย์ไปทางไหนซ้ายตัวนี้เชื่อมด้วยคำว่าหรือหรือก็คือ union ใช่ไหม
ยูเนียน
union ก็คือทำไมรวม
รวม
รวมหมายความว่าเอาหมดเพราะอะไร ตัวนี้ลบสองเอาไหม
เอา
เอาครับ
ตัวนี้ไม่เอาแต่ตัวนี้เอาไหมเอาแสดงว่าต้องเอานะ
เอา เอา
ครับ
ส่วนศูนย์เนี่ยข้างบนเอาไหมไม่เอาแต่ข้างล่างเอาป่ะเอา
ไม่เอา เอา
เห็นป่ะแสดงว่าเอาหมดเลย หมดเลยซ้ายขวาหมดเลยหมายความว่าไง เซตคำตอบก็คือจำนวนจริงไงเนาะได้หมดเลย ยาวเลยใช่ไหม มันมีส่วนที่ซ้อนทับกันในเวลายูเนียนกันมันก็ได้หมดเลย โอเคป่ะแต่ถ้ามัน มีแหว่งเธอก็ต้องซอยเป็นช่วงย่อยๆแล้วเอามายูเนียนกันอีกทีหนึ่ง โอเคไหม อ่ะอันนี้คือโจทย์ตัวอย่างนะทำตั้งนานสรุปตอบจำนวนจริงนะ คราวนี้เดี๋ยวลองไปดูโจทย์ ถ้าตัวนี้เครื่องหมายเปลี่ยนเป็นเท่ากับทำไงเนาะ
ก็เปลี่ยนเป็น
ก็เติมเท่ากับลงไป
เท่ากับแล้วก็เป็นทึบอืม
เติมเท่ากับลงไปเสร็จแล้วตัวนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นช่วงทึบ กับทึบดังนั้นคำตอบเหมือนเดิมไหม
ไม่เปลี่ยน
ก็เหมือนเดิมก็ตอบ R อยู่ดีใช่ไหมเนาะ โอเคไหม อ่ะคราวนี้ดูข้อที่สองอ่ะเดี๋ยวครูเสริมให้เธอจดเพิ่มไหมข้อที่สอง สมมุติว่าตรงนี้เป็น อืมหาโจทย์ดีๆยากจัง แอป เมื่อกี้ยกตัวอย่างมากไปแล้วใช่ไหม ใช่ไหมหนูเมื่อกี้เครื่องหมายไปแล้วมากอ่ะคราวนี้ดูน้อยบ้างนะลองดูเครื่องหมายน้อยบ้างสมมติว่าตรงนี้เป็น f สอง x ลบหนึ่งน้อยกว่า สาม x อ่ะหนูลองทำดูสิ เอาทฤษฎีบทอะไรมา จับ f สามเหลี่ยมน้อยกว่าสี่เหลี่ยมจะได้ว่าอะไร ลบ เร็วลบ
ลบ
fx น้อยกว่า a ลบ a น้อยกว่า x น้อยกว่า a ใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวเราต้องไปทำไงต่อต้องแยก แยกว่าลบสามเหลี่ยมน้อยกว่าไอ้ลบสี่เหลี่ยมน้อยกว่าสามเหลี่ยม และอะไรเนาะ สามเหลี่ยมน้อยกว่าสี่เหลี่ยมแบบนี้ อย่าเพิ่งหลับนะอย่าเพิ่งหลับ อ่ะมาทำเลยเร็ว ตื่นตื่นตื่น
กูแก่
เพิ่มละ
อืมกูแก่ แค่ถึงแม่กู
โหจะ เลิกทุ่มหนึ่งจะไหวไหมเนี่ยดูง่วงนอนกันแล้ว
ไหวแล้ว
ไอ้ต้องแก่
อ่ะมาเลยหนูจะได้ว่าอะไรไตเติ้ล
ต้องให้กูแก่ จะได้ว่า ลบสอง
ลบสาม x ดิ
สาม x ออกกัน
น้อยกว่า สอง x ลบหนึ่งและ
สอง x ลบหนึ่ง และ
สอง x ลบหนึ่งน้อยกว่า
สองหนึ่ง
สาม x อ่ะจัดการเร็ว
นะก็ได้แล้ว
จัดการให้ได้คำตอบนะจัดการให้ได้คำตอบ อันนี้ย้ายมาด้านไหนดี สมมติตัวนี้ย้ายลบสอง x มา ตัวนี้กลายเป็นลบแล้วละ ห้า x เอาลบห้าไปหารตลอดใช่ไหม
ได้
เครื่องหมายอย่าลืมต้องทำไมเปลี่ยน
เปลี่ยน
ตัวนี้ได้หนึ่งส่วนห้า ใช่ปะต่อไปอีกด้านหนึ่งนะ ลบหนึ่งเนี่ยกูย้ายไปด้านนู้นได้ไหมสอง x อะ บวกกลายเป็นอะไร
ได้ ลบ
ลบ
บวกก็จะกลายเป็นลบเสร็จแล้วตรงนี้ได้ลบหนึ่งน้อยกว่า x เอ๊ะลบหนึ่งน้อยกว่า x ก็คือ x ลบหนึ่งน้อยกว่าตัวมันคือตัวมันมากกว่าลบหนึ่งใช่ไหม เสร็จแล้วตัวนี้มันเชื่อมด้วยคำว่าอะไรเนี่ยและ
และ
นะและหมายความว่าเธอต้องเอาคำตอบตรงนี้มา intersection กัน อ่ะดูมีเลขอะไรบ้างซ้ายกับขวา
มี ลบหนึ่ง
มีลบหนึ่งกับหนึ่งส่วนห้าใช่ป่ะ มากกว่าลบหนึ่งไปทางนี้ อ่ะน้อยกว่าหนึ่งอีกอันนึงก็มากกว่าหนึ่งส่วนห้าอีก เออใช่ไหมใช่ไหม
ครับ
intersect คือส่วนที่ซ้ำกันตรงไหนซ้ำกัน
เออ
นี่ไง ซ้ำกันคือบริเวณนี้ใช่ไหม
ครับ
ข้างบนนะไม่เอานะหนึ่งส่วนห้าแต่ข้างล่างเอา ดังนั้นต้องเอาหรือไม่เอา
ไม่
intersect นะ ต้องซ้ำกันข้างบนไม่เอาข้างล่างเอาต้องเอาหรือไม่เอาต้องไม่เอา
ไม่ไม่เอา
ไม่เอา
intersect ถ้ามีไม่เอาก็คือไม่เอา โอเคไหมดังนั้นตอบเปิด หนึ่งส่วนห้าไป infinity
เปิด infinity
อืมใช่ใช่ อ่ะเดี๋ยวครูให้เธออีกข้อหนึ่งที่ไม่ซ้ำแล้วเดี๋ยวจะได้ไปทำในนั้นได้นะ ในนั้นไม่มีอะไรหรอก อ่ะข้อที่สาม f x กำลังสองบวก x ลบห้า น้อยกว่าเท่ากับ สี่ x ลบหนึ่งอ่ะลองทำดู ลองทำดู f อะไรเนี่ยสามเหลี่ยมน้อยกว่าเท่ากับสี่เหลี่ยมจะได้ว่าอะไร
จะได้ว่า
f x น้อยกว่าเท่ากับ a
น้อยกว่า
ลบ a น้อยกว่าเท่ากับ x น้อยกว่าเท่ากับ a ต้องแยกไหมเนี่ยอันเนี้ย
อ่าแยก
แยกแยกเป็นอะไร น้อยกว่าเท่ากับสามเหลี่ยมและใช่ไหม สามเหลี่ยมน้อยกว่าเท่ากับสี่เหลี่ยมเนี่ยตรงนี้เธอต้องจำได้ก่อนนะ คือถ้าเธอเขียนตรงนี้ไม่ได้เธอก็ทำไมเนาะ
ทำไม่ได้
เออทำไม่ได้มันจะไปมันไม่รู้จะไปยังไงต่อใช่ไหมเหมือนคนที่ ส่งไปลบแล้วไม่มีอะไรติดตัวมาเลย เพราะว่าอันนี้ทฤษฎีบทมันคืออาวุธใช่ไหม ถูกป่ะเวลาเจอโจทย์เราต้องเอาเจอเนี้ยก็ต้องใช้ ทฤษฎีบทเนี้ยแบบเนี้ยนะโจทย์แบบนี้ต้องทฤษฎีบทแบบนี้เท่านั้น อ่ะดังนั้นจะได้ว่า ลบสี่เหลี่ยมก็คือลบของอะไรเนาะ สี่ x ลบหนึ่ง น้อยกว่าเท่ากับสามเหลี่ยมคือ x กำลังสองบวก x ลบห้า อ่าและเขียนตามเลยนะ สามเหลี่ยมคือ x กำลังสองบวก x ลบห้าน้อยกว่าเท่ากับสี่เหลี่ยมคือ สี่ x ลบหนึ่ง ตรงนี้น่าจะกระจายลบเข้าไปนะ ลบลบเป็นบวก ตัวนี้น่าจะทำให้มันเป็นศูนย์เนาะ นะตัวนี้กลายเป็น x กำลังสอง เอ่อกี่ x ลบสี่ย้ายมาด้านเนี้ย
เป็น
เป็นสี่บวกหนึ่งก็เป็น ห้า x
คาย
ใช่ป่ะหนึ่งย้ายมาเป็นลบ
ครับ ลบหก
ลบห้าลบหนึ่งก็เป็นลบหก
ลบหก
ศูนย์น้อยกว่ามันแสดงว่าตัวมันทำไมเนาะ ส่วนใหญ่เราจะตัวแปรไว้ซ้ายศูนย์น้อยกว่ามันก็คือตัวมัน มากกว่าศูนย์ใช่ไหม
ครับ
เขียนกลับด้านกันนะนะต้องเขียนกลับด้านแบบนี้ เสร็จแล้วตรงนี้น่าจะแยกได้ น่าจะแยกได้ละ x x
สามสอง
สาม สาม สองไม่ได้น่าจะเป็นหกกับหนึ่งมากกว่า
ใช่หกกับหนึ่ง บวกกับลบ
ป่ะหกกับหนึ่ง เส้นจำนวนมา ลบหกกับหนึ่งใส่บวกลบบวก อ่ะเอาตรงไหน มากกว่าเท่ากับก็ไปเลือกคำตอบช่วงไหน
มากกว่าช่องบวก
บวกแบบปิด
ปิด
เนี่ยเธอก็จะได้ละหนึ่งอันนะเก็บไว้ก่อนนะครูยังไม่เขียนคำตอบนะเดี๋ยว เดี๋ยวก็ต้องมา intersection อีกเหนื่อย ต้องมาเหนื่อยอีกรอบหนึ่งอ่ะคราวนี้ไปดูด้านขวา ด้านขวาเหมือนกันเหรอเวลาแก้อสมการเนี่ยเราต้องทำให้ขวามือเป็นศูนย์ อ่ะจะดูนะ ตัวเนี้ย หนึ่ง เอ็กซ์ ตัวเนี้ย สี่ เอ็กซ์ เราย้ายสี่มากลายเป็นลบสี่ ลบสี่ไปบวกกับหนึ่งก็กลายเป็นลบสาม
สามลบสาม
ใช่ปะเธอย้ายลบหนึ่งมา ลบห้าบวกหนึ่งได้ลบสี่
ลบสี่
อันนี้ต้องแยกเป็นสองวงเล็บแล้ว
สี่กับหนึ่ง
อ่ะก็คืออะไรนะ
สี่กับ
ลบสี่กับบวกหนึ่ง
ใช่
อ่ะเส้นจำนวนมา ลบหนึ่งกับสี่ใส่บวกลบบวก
ลบหนึ่ง
นะน้อยกว่าเท่ากับนี่ระบายคำตอบในช่วงไหน
ลบ
ลบแบบอะไรด้วย
แล้วก็ปิด
ปิด แล้วอย่าลืมนะว่าตรงนี้มันเชื่อมอะไรต่อเนาะ intersect ใช่ป่ะมีคำว่าและอยู่ เราต้องเอาคำตอบที่ได้ไป intersection กัน อ่ะลองทำที่
อืม
ลบหก
intersection กันได้อะไร
เขียนให้ยาวๆ มีลบหก ลบหนึ่ง หนึ่ง
สี่
แล้วก็สี่ intersection
เอาเส้นมามีอะไรบ้างเนาะ
หนึ่ง
ลบหกเรียงน้อยไปหามากลบหนึ่ง
ลบหก ลบหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
หนึ่ง
สี่
สี่ อ่ะใส่อะไร เขียนมาเลยไม่ต้องไปใส่บวกลบบวกอยู่แล้วนะ เวลาเอามา intersect หรือมา union ไม่ต้องไปเขียนอะไรเพิ่มแล้ว เอาที่ได้มาเลยยกมาเลย เด็กบางคนไปใส่บวกลบบวกแล้วก็งงเอ๊ะกูจะไปต่อยังไง ไม่ต้องนะ
ครับ
เอ่อลบหนึ่งปิดสี่มันอยู่ตรงไหน ลบหนึ่งปิดสี่อยู่ตรงนี้ ถูกปะ อ่ะตรงเนี้ย มันต้องและใช่ไหมเนาะและก็คือต้องซ้ำตรงไหนซ้ำ
สาม
ยังไม่รู้อ่ะไตเติ้ลตรงไหนซ้ำ ตอบอะไร
ปิดหนึ่ง
หนึ่งปิดหนึ่ง
ปิดหนึ่งปิด
ปิดสี่
สี่
สี่ โอเคไหม อ่ะเดี๋ยวกูให้เธอทำเองนะมีโจทย์ประถมอยู่หกข้อ นะกูจะไม่เฉลยกูจะเฉลย เอ เน็ต ห้าสิบ ทีเดียวเลย เอางี้ไปดู เอ เน็ต ห้าสิบ กันก่อนเลย ทำพร้อมกูเลย เอ เน็ต ห้าสิบ บอกมาว่าเซตคำตอบของอสมการนี้ เนี่ยเซตคำตอบของอสมการนี้ คือ ช่วงเปิด A เปิด B คำถามถามว่าแล้ว A บวก B ได้เท่าไหร่ นะคำถามถามว่าแล้ว a บวก b ได้เท่าไหร่อย่างเงี้ยน่าออกสอบนะอย่างเงี้ยน่าออกสอบอ่ะทำพร้อมกันเลย ไปเอาทฤษฎีบทไหนมาใช้อ่ะเขียนสิ
ข้อที่หนึ่ง
ข้อที่หนึ่งคือ f สามเหลี่ยมน้อยกว่า
A
น้อยกว่า
อ๋อสี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยม จะได้ว่าอะไร
ได้ว่าลบสี่บวก
ลบ a น้อยกว่า x น้อยกว่า a โอเคป่ะเราจะจำเป็นสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมหรือจำเป็น
น้อยกว่า x น้อยกว่า
x เป็น a ก็ได้มันก็เขียนเลียนแบบตามกันใช่ไหมเขียนเลียนแบบตามกัน อ่ะมาหนูเขียนมาเลยบรรทัดต่อมาอะไรคือสี่เหลี่ยม ลบสี่เหลี่ยมก็คือลบของ x บวกสอง น้อยกว่าสามเหลี่ยมก็คือ x กำลังสองบวก x ลบสอง ใช่ปะ ตัวนี้เชื่อมด้วยคำว่า และ กูต้องเขียนปะเนี่ยต้องเขียนต่อไหมและ ไอ้นี่ น้อยกว่าสี่เหลี่ยมคือ x บวกสอง ทันไหมต้องขยายตรงนี้ปะเนี่ย ไม่น่าจะต้องแล้วเนาะ นี่ตัวนี้นะครูเขียนตามสีเขียวตัวนี้นะหนู
ครับ
อ่ะเสร็จแล้วตัวนี้เธอทำให้เป็นศูนย์ดิกระจายลบเข้าไป ลบคูณบวกได้ลบ เอ้ยจะเห็นว่ามันมีลบสองสองข้างเลยใช่ไหมเนี่ย
ครับ ตัดออก
แล้วตัวนี้เป็นศูนย์เลย x กำลังสองตัวนี้เป็นกี่ x ลบ x ย้ายมาก็บวก x กลายเป็นบวก สอง x ทันไหม ศูนย์น้อยกว่าตัวมันแสดงว่าอะไร ศูนย์น้อยกว่าตัวมันแสดงว่าตัวมันเนี่ยมากกว่าศูนย์
ใช่
แล้วก็ไปดึง x ออกมา
ก็เป็น x
เขียนเส้นมา
บวกสอง
มีลบสองกับศูนย์ ใส่บวกลบบวกอ่ะเลือกคำตอบช่วงไหน
ช่วงบวก
บวก
บวกแบบอะไรด้วยเปิด
เปิด
เปิด
บวกแบบเปิดตัวนี้ก็คืออะไรเนาะ เอ้ยไม่เขียนไม่เขียนเดี๋ยวเราต้องทำไม
เขียนที่หลัง
เออเขียนเขียนแล้วเหนื่อยไหมอ่ะไม่เขียนต่อไป
ที่หลัง
เชื่อมได้แล้วนะเชื่อมได้แล้ว ก็ต้องเอาคำตอบมา intersection กัน
x
นะเดี๋ยวเราหาด้านด้านขวาก่อน x กำลังสองตัวนี้มี x กับ x หมดไหม
หมด
หมด
นั้นเธอย้ายสองมากลายเป็นลบสี่
ลบสี่
ไปต่อได้ไหมเนี่ย ผลต่างกำลังสองใช่ไหม
ครับใช่
อ่ะเส้นจำนวนลอยมา ลบสองกับอะไรสอง บวกลบบวกเอาตรงไหนคำตอบ
ลบ
รอลบ
ลบแบบอะไรเปิด
เปิด
เอาตัวนี้มา intersect กันเนาะ intersect กัน Intersect เวลา intersect ไม่ต้องไปเขียนอะไรเนาะ บวกลบบวกนะครูบอกหลายรอบแล้วนะ ยกมาเลยตรงนี้คืออะไรเปิดลบสองเปิดสองตัวนี้คืออะไร ลบตี้เปิดลบสอง union กับเปิดศูนย์ infinity ใช่ปะตรงนี้ลูกศรเบี้ยวไปนะ อ่ะตรงไหนที่มันซ้ำกันเธอมองสิ
ศูนย์ไอ้ตรงศูนย์ระหว่างศูนย์ศูนย์
ระหว่างอะไร
ศูนย์สอง
ศูนย์กับสองตอบเปิดศูนย์เปิดสองเพราะว่าตัวนี้มีไม่เอาก็ต้องไม่เอาใช่ไหม
ศูนย์
อ่าทีนี้เขาบอกว่าคำตอบคือ คือเปิด A เปิด
A ก็คือศูนย์
B ใช่ป่ะ ใช่ป่ะแสดงว่าถ้าเราเทียบเทียบตัวเลข
B
A ก็คือศูนย์ เทียบตัวเลขตรงนี้ข้างหลัง
B กับสอง
B ก็คือ
สอง
สองโจทย์ถามหาอะไรพอดีเลย
A บวก B
A บวก B ก็ไปเอาศูนย์บวกสอง
ศูนย์บวก เท่ากับสอง
ข้อนี้ก็ตอบสองนั่นเอง
A E S
โอเคปะอันนี้คือข้อสอบแข่งขันนะเทียบ A-net ก็คือแพทหนึ่ง ในยุคนี้นะ A-net ก็เทียบเท่าแพทหนึ่งอ่ะแพทหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวพวกเธอ